สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พ่อค้าตาหวานจะพามาทำหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะครับ อาหารอีสานแนวแซบนะครับ เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะนำเสนอขายดีมากครับ ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับ หาทานยากนะครับ ขอเชิญติดตามรับชมไปพร้อมกันนะครับ ก่อนจะชมคลิป พ่อค้าตาหวานพาแซบขอ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามพ่อค้าตาหวานด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจให้พ่อค้าตาหวานทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ พ่อค้าตาหวานได้หน่อไม้ต้มนะครับ มา2 กิโล มาทำความสะอาดก่อนนะครับ ก่อนนำไปขูดนะครับ ขูดให้เป็นเส้นนะครับ นี่ครับเราใช้ส้อมเลยนะครับ ส้อมบางๆแล้วมาขูดนะครับ ติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับ FC ทุกคน ทำง่ายขายได้กำไรดีมากครับ หาทานยากครับ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น หมกหม้อนะครับ เป็นอาหารอีสานแนวแซบนะครับ
Yeah!
แนวแซบหาทานยาก หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น ทำง่ายมากครับ ทำขาย ทำง่ายขายได้กำไรดีนะครับ ส่วนผสมและเครื่องปรุงพ่อค้าจะลงเขียนไว้ให้ ในคลิปนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับ FC ทุกท่านนะครับ ขอกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามพ่อค้าตาหวานด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อค้าตาหวานนะครับ ขอบคุณมากครับ นี่ครับเสร็จแล้วเราก็นำมาล้างเลยนะครับ นำมาล้าง หนึ่งน้ำแล้วก็เรานำไปต้มนะครับ อันนี้ต้มเอาความขมเข้าอีกรอบนะครับ ต้มแล้วก็เทน้ำทิ้ง นี่ครับนำขึ้นต้มตั้งไฟกันเลยนะครับ ต้มหน่อไม้เราต้องใส่เกลือไปด้วยนะครับ ใส่เกลือไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ค่อยมาล้างน้ำเกลือออกนะครับ เราปล่อยหม้อต้มหน่อไม้ไปเรื่อยๆครับเรามาหั่นหมู3ชั้นกันเลย พ่อค้าซื้อมาครึ่งโลนะครับ ครึ่งโลนิดๆหมู3ชั้นสวยๆ ทำความสะอาดแล้วมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำนะครับ นี่ครับ เส้นพอดีคำประมาณครึ่งโลกว่าๆครับ นี่มาเตรียมเครื่องปรุงกันเลยนะครับ มีน้ำยานางครับน้ำยานางประมาณ1 ลิตรนะครับ ประมาณ1 ลิตรแล้วก็มี พริกจินดาต้นหอม มีข้าวเบือด้วยนะครับ ข้าวเหนียวแช่ของเรานี่เองแล้วก็กระเทียมหอมแดงนะครับ กระเทียมปอกเรียบร้อย เดี๋ยวพ่อค้าตาหวานจะบอกว่าซื้อมายังไงกี่ขีดกี่กรัมนะครับ นี่ครับ ไอ้ที่หั่นไว้ก็คือข่าตะไคร้นะครับข่าตะไคร้หอมแดง เดี๋ยวเรา จะมาตำรวมกันนะครับอันนี้จะไม่ได้คั่วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคั่วก็จะหอมขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ดูไปตามขั้นตอนนะครับ นี่ครับหน่อไม้ที่เราต้มเรียบร้อยเรามาล้างประมาณสัก 2-3 น้ำนะครับล้างเอาความเค็มความขม ออกก่อนแล้วเราจะไปเปลี่ยนหม้อนะครับ เปลี่ยนหม้อใส่หม้อต้มยานางนะครับ นี่ครับล้างเอาความเค็มความขมนะครับหน่อไม้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาเปลี่ยนใส่หม้อเลยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำใบย่านางนะครับประมาณ1 ลิตรนะครับที่เราเตรียมไว้เรียบร้อย เครื่องเราจะไม่ปรุงก่อนนะครับ เราจะต้มน้ำ ย่านางก่อน เดี๋ยวเรามาใส่ส่วนผสมทีหลังอีกทีหนึ่งนะครับ ติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเรามาเริ่มตำข้าวเบือเลยนะครับข้าวเบือหรือว่าข้าวเหนียวแช่น้ำนะครับ แช่ประมาณ2 ชั่วโมง แล้วเรามาตำเลยนะครับ ตำพวกกระเทียม พริกแห้ง ข่าตะไคร้ที่เราหั่นไว้นะครับ ตำรวมกันไปเลยนะครับ ตำค่อนข้างละเอียดนิดนึง ส่วนหอมแดงที่หั่นไว้เอาไว้ใส่ที่หลัง พอเราตำเครื่องให้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูหม้อเลยนะครับ เนี่ยหม้อหน่อไม้เราก็ร้อนเดือดแล้วละครับ เราใส่เครื่องที่เราตำไว้นะครับ ลงไปเลยนะครับ พอน้ำเดือดแล้ว หม้อนี้เราต้องคนบ่อยๆนะครับ เพราะเดี๋ยวข้าวจะติดหม้อนะครับ ข้าวเบื่อเราจะติดหม้อ ใส่น้ำล้างครกนิดนึง เราก็ต้มไปเรื่อยๆนะครับ คนไปเรื่อยๆ ปล่อยไม่ได้นะครับ เพราะว่า ข้าวเหนียวที่เราแช่ตำ จะติดหม้อนะครับ ติดก้นหม้อ พอน้ำเดือดอีกรอบนึงเราใส่หมูเข้าไปเลยนะครับ ใส่หมูสามชั้นเข้าไปเลย มันจะมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ เพื่อนๆนำไปใช้ได้ คืออีกวิธีหนึ่งก็ นำหมูไปรวนก่อนนะครับ พอหมูสุกแล้วเรายกมาปรุงรสด้านล่างเลยนะครับ รสดี1ช้อนโต๊ะ ผงนัวหรือว่าผงชูรส1ช้อนโต๊ะครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ พร้อมด้วยน้ำปลาร้า เราจะเติม2ทัพพีก่อนนะครับ แล้วเราค่อยชิมรสชาติดูก่อน1ทัพพีต่อ2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็คนกันไปเรื่อยๆครับ ให้เขาเย็นตัวลง เราใส่ พริกขี้หนูลงไปเลยนะครับ พร้อมด้วยหอมแดง ที่เราหั่นซอยไว้เรียบร้อย เราคนด้านล่างปรุงรสด้านล่างให้เรียบร้อยก่อน ไปตั้งไฟอีกรอบนะครับ เนี่ยพอเราชิมรสชาติได้แล้วเราก็เติมไปอีก1ทัพพีนะครับ น้ำปลาร้า เมื่อเราได้แล้วเราก็นำขึ้นเตาเลยนะครับ พอหน่อไม้เราเริ่มเดือดเราก็ใส่ใบแมงลักลงไปเลยนะครับ คนให้เข้ากันเรียบร้อย ต้องคนบ่อยๆนะครับ ไม่งั้นติดหม้อ เข้มข้นมากครับ หมกหน่อไม้ของเรา ตามไปด้วยหอมที่เราหั่นไว้นะครับ คนๆเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ นำไปให้แม่อ้อมจำหน่ายได้เลย ครับผมสุดยอดมากครับ ทำง่ายขายได้กำไรดีครับผม ขายหน้าร้าน คือเราจะไม่ทำซ้ำนะครับ เราจะเปลี่ยนไปเรื่อย จะมีลาบหมู หมูแดดเดียวมั่ง หลายอย่างนะครับ มีแจ่วบอง ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับ FC ทุกท่านนะครับ ก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามพ่อค้าตาหวานด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อค้าตาหวานทำคลิปดีๆ ให้ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมได้ดูกันตลอดไปนะครับ ก่อนจากกันพ่อค้าตาหวานขอให้ FC ทุกท่านนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ
แม่ค้าเจ้าเก่าเจ้าเดิม
สวัสดีมากๆครับ
เออรีบหน่อยนะลูกวะวันนี้ฝนตกรีบหน่อยนะ